คราวนี้ไปดูเรื่องราวของ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กันบ้าง
อืม
ก่อนหน้านี้ออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่าจะไม่ขอคืนดีกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
ค่ะ อืม
อดีตน้องรักอดีตเพื่อนรักนะครับแล้วก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจะมีการเดินหน้า
ค่ะ
ดูแลสะสางเรื่องของคดีคุณเอมี่อเมเรียจาขอบด้วยนะครับบอกว่าในคดีนี้มันดูไม่ชอบมาพากล
อืม ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะมีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนะครับโดยวันนี้เวลา 14 นาฬิกาที่สำนักงานอัยการสูงสุดแจ้งวัฒนะ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็ได้แจ้งมายังสื่อมวลชนนะครับบอกว่าจะมีการนำหลักฐานไปร้องต่ออัยการสูงสุดเพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้ความเป็นธรรมในการพิจารณาคดีที่นายปุญญวัฒน์หรือว่าพลหิรันเตชะถูกศาลจังหวัดมีนบุรีสั่งจำคุกในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดโทษ 25 ปี 4 เดือน 15 วันแล้วก็ปรับ 750,000 บาทส่วนทางด้านของคุณเอมี่หรือว่านางสาวอเมเรียจาคอบอายุ 29 ปีนางเอกสาวลูกครึ่งไทยเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็เป็นอดีตนางเอกชื่อดังจากละครธิดาวานรที่ถูกศาลตัดสินจำคุก 6 เดือนปรับ 10,000 บาทแล้วก็มีการลดโทษกึ่งหนึ่งคงเหลือจำคุก 3 เดือนปรับ 5,000 บาทในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อเสพเท่านั้นแต่ว่าทั้งสองคนนี้ถูกจับพร้อมกันนะครับโดยที่คุณอัจฉริยะระบุแบบนี้ครับว่าคดีนี้เนี่ยทนายความและผู้เกี่ยวข้องมีพฤติกรรมไม่ชอบมาพากล โดยจะเริ่มจากกรณีเรื่องการวิ่งเต้นกับเจ้าหน้าที่ให้ช่วยเหลืออดีตนางเอกสาวให้หลุดจากคดียาเสพติดเป็นคดีค้ายาเสพติดนะครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่ส่อให้การช่วยเหลือใช้แท็กติกทางกระบวนการยุติธรรมในการช่วยผู้ต้องหาคุณอัจฉริยะยกตัวอย่างแบบนี้ครับอย่างเช่นว่าทางพนักงานสอบสวนส่งฟ้องวันสุดท้ายต่ออัยการทำให้อัยการอาจจะไม่มีเวลาในการดูสำนวนให้สมบูรณ์และเมื่อสั่งฟ้องแล้วไปสู้คดีทำให้ถูกยกฟ้องในชั้นศาลคุณอัจฉริยะย้ำด้วยนะครับว่าเรื่องนี้มีการทำเป็นขบวนการมีอัยการและตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องไม่เฉพาะคดีของคุณเอมี่เท่านั้นแต่ว่ายังมีอีกหลายคดีที่เข้าข่ายลักษณะแบบนี้เอาไปฟังเสียงคุณอัจฉริยะหน่อยครับ
คนที่มีเงินจากการค้ายาเสพติด อันนี้คือวงจรอุบาทที่พวกเราทั้งหลายในประเทศไทยต้องรับรู้ และต้องช่วยกันในการปราบปรามนะครับการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐในการช่วยเหลือผู้ต้องหาที่ค้ายาเสพติด ให้พ้นผิดหรือรับโทษน้อยลง นอกจากนี้ยังมีทนายสายโจร ทำการร่วมในการวิ่งล้มคดียาเสพติดซึ่งขณะนี้ก็มีจำนวนนะครับ หลายคนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อของชมรมช่วยเหลือกรรม ในการ ช่วยเหลือผู้ต้องหาในคดียาเสพติด จากการค้าให้เป็นเสพ นะครับ หรือวิ่งล้มคดีให้หลุดพ้นจากข้อหาไปเลยก็มีนะครับตั้งแต่ในชั้นสอบสวนจนถึงชั้นอัยการนะครับในคดีดาราสาวมีข้อพิรุธข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรวมทั้ง มีคนที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่อัยการ มาดูแลอยู่ในคดีของดาราสาวซึ่งมีข้อพิรุธน่าสนใจจำนวนมาก โดยเฉพาะ มีเรื่องของการซื้อ100/2นะครับมาวิ่งเต้น ให้ผู้ต้องหาที่1ก็คือ นายพล นะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่1ให้ลดโทษ น้อยลง
ขณะที่พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็มีการชี้แจงนะคะบอกว่าในวันพุธที่ 26 กันยายนนี้เวลาบ่ายโมงตรงได้มีการเชิญนายอัจฉริยะในฐานะผู้ร้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยค่ะสำหรับข้อมูลที่มีการระบุตามสื่อต่างๆว่ามีตำรวจ2นายและพลเรือน 3-4 คนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ตอนนี้ก็จะต้องมีการตรวจสอบก่อนนะคะโดยท่านสมพงษ์ก็บอกว่าจะทำทุกอย่างให้ครบถ้วนรอบด้านตามพยานหลักฐานถ้ามีการตรวจสอบแล้วมีความผิดก็จะต้องดำเนินการทันทีส่วนจะตรวจเส้นทางการเงินของครอบครัวของเอมี่หรือไม่ว่ามีความผิดปกติไหมตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องของรายละเอียดกันก่อนค่ะซึ่งก็มีการยืนยันว่าจะมีการตรวจสอบในทุกประเด็นที่ผู้ร้องมีการกล่าวอ้างมาค่ะและเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะนายอัจฉริยะได้เข้าพบกับพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมและก็มอบหลักฐานในเรื่องของขบวนการวิ่งเต้นคดีของคุณเอมมี่ด้วยซึ่งตอนแรกบอกว่าจะมาช่วงบ่ายวันนี้เปลี่ยนใจขยับมาช่วงเช้าแล้วล่ะค่ะโดยนายอัจฉริยะก็มีการเปิดเผยนะคะบอกว่าภายใน3วันตนเองจะมีการดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับขบวนการวิ่งเต้นคดีซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนจะเป็นข้อหาอะไรอยู่ระหว่างการพิจารณาแต่มั่นใจว่าจะเป็นข้อหาหนักค่ะทั้งนี้ก็เชื่อว่าตำรวจคนนี้เป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการเป็นพยานที่ผู้ต้องหาใช้ต่อสู้คดีซึ่งปรากฏหลักฐานในชั้นการเบิกความของศาลทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีแต่สามารถทำให้มีผลกับคดีความได้ค่ะ
เกี่ยวกับกระบวนการในการ วิ่งเต้นล้มคดีของดาราสาวนะครับซึ่ง
หลักฐานอะไรอะคะ มีหลักฐานอะไรคะที่ยื่นวันนี้
นะ ก็มีหลายอย่างซึ่งเดี๋ยว เราอาจจะมีการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่เลยในสัปดาห์นี้ภายใน3วัน นะ
เจ้าหน้าที่นี่เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจครับตำรวจที่เราเชื่อว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการ
ที่อยู่ศาลาแดงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวยังบอกไม่ได้ที่ไหนแต่ว่าภายใน3วันนี้ผมจะดำเนินคดีเลย
ที่ค่ะที่พี่พูดว่าตำรวจเจ้าของคดีค่ะไม่ได้ขึ้นเบิกความในชั้นศาลอันนี้เป็นข้อเท็จจริง
คือมันมีหลายอย่างเดี๋ยวผมให้นหนึ่งเขาทำงานก่อนดีกว่าซึ่ง เราขณะนี้เนี่ยเราก็ทำงานเชิงลึกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็เดี๋ยว คิดว่าเดี๋ยวเขาคงมีการเรียกเจ้าหน้าที่มาสอบเอง
ตำรวจ ที่พี่พูดถึงนี่คือเป็นอยู่ในชุดจับกลุ่มของ191ข่าวนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ใช่คือไม่เกี่ยวเลยซึ่งไปปรากฏหลักฐานอยู่ที่ นะครับในตอนที่เบิกความ
เป็นยศจ่าสิบ
เอาไปว่าเดี๋ยวนะครับเขาก็อยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวคุณก็ดูเอาแล้วกัน นะยังไงผมขอนิดนึงเพราะว่าเรากำลังขยายผลอยู่ นะครับซึ่งเรายืนยันนะครับว่ามันเป็นขบวนการซึ่งมีหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง
คือน
ส่วนที่ทางคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงคดีของคุณเอมี่ อาเมเรียจาคอบนะครับอดีตนักแสดงชื่อดังที่เรียกให้ตนเองมาสอบปากคำในวันที่ 26 กันยายนนี้คุณอัจฉริยะก็บอกว่าครับว่าจะไม่มีการเดินทางมาพบจนกว่าจะมีการเปลี่ยนชุดคณะกรรมการตามที่มีการร้องขอไปก่อนหน้านี้นอกจากนี้คุณอัจฉริยะยังบอกด้วยนะครับว่ามีพยานบุคคลที่นะฮะ ที่เรียกว่ากุ้งมังกร 50,000 บาทนะฮะ ซึ่งเป็นพยานบุคคลสำคัญที่กุมความลับเรื่องนี้รวมถึงความลับของทนายคนดังด้วยซึ่งจะมีการเก็บไว้เปิดเผยรายละเอียดในภายหลังต่อไป ขณะที่คุณอัจฉริยะมีการบอกเพิ่มเติมว่าขบวนการค้ายาเสพติดเป็นการบ่อนทำลายชาติแล้วมันก็จะมีขบวนการที่สามารถวิ่งเต้นล้มคดีได้ในการทำครั้งนี้ถึงแม้ว่าตัวเองอาจจะถูกยิงตายตัวเองก็ยินดีเพราะหลักฐานค่อนข้างชัดก็ขอให้ทีมงานผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทำงานก่อนแต่ว่าภายใน 3 วันนี้จะมีการดำเนินคดีอย่างแน่นอนไม่รอผลการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณอัจฉริยะยืนยันว่าเดินหน้าเต็มที่ในตอนนี้นะครับ
ค่ะ งั้น 3 วันนี้นับนิ้วรอได้เลยล่ะค่ะน่าจะเห็นข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งคุณอัจฉริยะก็บอกแบบนี้เลยแต่ว่าคนที่พาดพิงหนึ่งคนก็คือทนายตั้มซึ่งคุณอัจฉริยะก็บอกว่าที่ออกมาพูดครั้งนี้ออกมามอบหลักฐานออกมาแฉครั้งนี้ไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวกับทนายตั้มนะแต่ว่าตัวเองเนี่ยเห็นความไม่ชอบมาพากลแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบแบบนี้ก็เลยออกมาท้วงติงละค่ะพอพูดถึงทนายตั้มก็ไปโยงเกี่ยวกับเรื่องหวย30ล้านละค่ะเพราะว่าในวันนี้นะคะครูปรีชาใคร่ครวญพร้อมด้วยกับทนายวรยุทธ์บุญวงศายทนายความแล้วก็ทีมงานทั้งเจ๊พัดแล้วก็เจ๊บ้าบินวันนี้ก็เดินทางมาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีตามหมายนัดของศาลเพื่อที่จะรอขึ้นสอบพยานตามดุลยพินิจของศาลค่ะโดยครูปรีชาวันนี้ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวค่ะบอกว่าเราได้ทำหน้าที่ที่ดีและนำข้อเท็จจริงเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งเหตุการณ์ต่างๆได้บอกตั้งแต่แรกๆแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรื่องจริงพยานเหล่านี้ก็เห็นในเหตุการณ์จริงๆฉะนั้นในฐานะที่ตนเองเป็นโจทก์วันนี้ก็มาให้กำลังใจแล้วก็มาดูกระบวนการพิจารณาโดยมั่นใจค่ะจากนั้นค่ะเมื่อเวลา
ครับ ครับ
10 โมงที่ผ่านมานางรัตนาสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบินได้เดินออกมาจากศาลนะคะแล้วก็สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้แหละค่ะแล้วก็บอกว่าตอนนี้เจ๊พัดกำลังให้ข้อมูลความจริงกับศาลอยู่คิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะช่วงบ่ายก็น่าจะเป็นคิวของตัวเองแล้วช่วงระหว่างการรอศาลก็ออกมาทานข้าว วันนี้ก็คิดว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะว่าความจริงก็คือความจริงหากวันนี้ให้ข้อมูลศาลจบตนเองก็ยังต้องมาศาลในคดีแพ่งอีกขณะที่ทางด้านของทนายตั้มนะคะพร้อมด้วยร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลวันนี้ก็เดินทางมาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีเช่นเดียวกันค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นคดีที่ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะยาวๆเลยนะครับ
ค่ะ ดูรายการสดช่อง นิว18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube New 18 อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง New 18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง